เดี๋ยวจะออกไปทำไอติมด้วยกัน เดี๋ยวเราไปเจอกับเชฟน้อยกันดีกว่าไปไหนอะ
ก็นั่นไง
เนี่ยอันเนี้ยแบบที่กายต้องใช้
รถอะไร
รถ
กายรู้แล้วมันต้อง
อะไร
รถเชอรี่
แกะใบให้หมดโอเคล้างแล้วใส่เข้ามานี่
ดึงออกมาแล้วก็ปื๊ดอีกทีนึง
My gosh, she's so good. พ่อ
โอ้โหตีขาไปไกลมากเลยเนี่ยระวังแข่งชนะเขานะ
นี่ไงไอเต็มลูกหัวใจ
อร่อยมาก สวัสดีครับวันนี้นะครับ Daddy Chef นะครับDaddy Chef วันนี้น่าจะนอนพักนะครับแต่เรามีเชฟน้อยมาแต่ภารกิจก็คือจะต้องพาเชฟน้อยเนี่ยไปซื้อชุดว่ายน้ำเพราะว่า เริ่มโตแล้วแล้วก็เขาเรียนว่ายน้ำแล้วเขาหนาวก็เลยจะไปซื้อชุดที่มันหนาหน่อย แล้วก็จะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปซื้อของแล้วกลับมาทำไอติมเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำไอติมไว้ให้ผมแล้วก็ ผมไม่ได้กิน เพราะผมไปทำงาน แล้วเขาก็ FaceTime มาบอกว่าเนี่ยเขาทำไอติมไว้ให้ก็เลยวันนี้ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะออกไปทำไอติมด้วยกันเดี๋ยวเราไปเจอกับเชฟน้อยกันดีกว่าไปเชฟน้อยพร้อมออกไปข้างนอกแล้ว จะไปไหนเนี่ยกาย
She has a lip gloss in her hand.
ฮะ เอาอะไรไปด้วยนั่นน่ะ
ลิปสติกของกายเองแยกมาให้
ฮะ ฮะ มีอะไรในมือนะ uncle ไม่เข้าใจ
ลิปสติกของกายเองที่แยกมาให้
โอเคไปขึ้นรถไปรถ uncle ไปไหนอะ <laughs> โอเคไปทางนู้น
นี่ไงชุดว่ายน้ำแบบแขนยาวอ่ะ
ไม่กายอยากได้แบบไหน
กายอยากได้อันเนี้ยทุกอย่าง
กายต้องหาอะไรที่มันจะไม่ทำให้กายหนาว
กายอยากได้หมวก ก็นั่นไง
ไหน
ดูอันนั้น
ฮะโอเคอันไหนอ่ะ
อันไหนอันไหน จับดู
อืม
เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยไปลุกแบบนี้กัน
ไอซื้อให้แล้วผ้าเช็ดตัว ไม่เคยใช้เลยที่ uncle ซื้อให้อะใช้เปล่า เนี่ยอันเนี้ยแบบที่กายต้องใช้กายจะเอาสีไหน
เนี่ยสองสีเนี้ย
เนี่ยมันมีสองสีเนี้ยกาย
แกจะเอาสีไหน โอเค2 ถึง 3หรือเอาหรือเอา4 ถึง 5
เอาหมวกไว้น้ำ
เอาหมวกว่ายน้ำเอา4 ถึง 5แล้วกัน
อันนี้ซื้อได้ไหม
จะไปเล่นในน้ำเหรอ ให้เลือกแค่อย่างเดียวเล่นในน้ำนะ เลือกดีๆ
ดูแล้วเหรอ
โอ้ย
เนี่ยหมวกที่ uncle อยากได้
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว uncle จะไปดูสัตว์ที่อยู่ในป่าจริงๆแล้วเราใส่อย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาเนี่ยไม่เห็นเราเราจะได้เห็น
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ เราจะมาซื้ออะไร
ขนม
ขนมเพื่อวันนี้เราจะทำอะไรกินกัน
ดีช็อกโกแลต
ไม่ใช่เราตกลงกันไว้ว่ายังไง
ไอเต็ม
เราจะทำไอติมรสอะไรบ้าง
รสผลไม้
รสผลไม้แต่ในบ้านยังมีอยู่เลยนะที่เป็นเหรียญๆเนี่ยยังมีอยู่นะ เอาอีกเหรอ โอเคโอเคโอเคไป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 
Let's go สตรอเบอรี่
อ่ะเราได้สตรอเบอรี่แล้ว
มะม่วงมะม่วงหวานหวานมะม่วงหวาน
นั่นมันไม่ใช่ร่ม
ที่มันมะม่วงพูดผิด
นั่นมันร่มเน่านั่นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขาดอย่างเดียวคือแตง
ไหนแตงโมนี่โอ้โหแตงโมเบลเลอร์เลยแล้วกายชอบทานรสอะไรมากที่สุด
ขาดไปอัน สามรสเลย
สามรสมีรสอะไรบ้าง
<laughs> อย่าไปด่าแหละ
ทำไมอ่ะ
ผลไม้ครบแล้ว
ขาดอะไรไปอ๋อ ขาดน้ำมะพร้าว
มะพร้าวเหรอเอาด้วยเหรอเต้มะพร้าว เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนสาร
<laughs> โยเกิร์ต
โยเกิร์ตของเด็กอะลองหาโยเกิร์ตของเด็กดู
โอเคโอเคนั้นกายไปเลือกกับ uncle นะเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ยกาย เราจะรู้เรื่องปะ รู้เรื่องนะ นี่ไงโยเกิร์ตเต็มเลยกาย อันนี้เหรอต้องใช้กี่อันอ่ะ
สามอัน
นั้นเอาไปอีก
รสอะไร
รส ไม่รู้เลยอ่ะ uncle ก็ซื้อไม่เป็นเหมือนกัน
กายรู้แล้วมันต้องร
รสอะไร
สเชอรี่
อ๋อนั่นไงนั่นเชอร์รี่เปล่า โอเคนั้นเอาเชอร์รี่ไปอีกอ้าวแล้วใส่ที่นั่งตัวเองไม่นั่งแล้วเหรอ
นั่งแล้ว
โอเค ไป let's go
เฮ้ยนั่นไม่ใช่รถเรา
กายไม่ใช่ของเรา เอาไปไหนต่อ
ไปทำขนมที่บ้าน
โอเคไป
Yes, look at that. And that as well, look. Oh, good girl. Come on. Good girl. Oh,
เขาเอาอันเล็กเหรอ
Mommy,
ใช่จะปั่น ผลไม้
well done.
ค่อยๆวาง
Did you wash your hands first?
Did you wash your hands, Sky?
Yes.
Yeah?
Oh, well done.
หาแล้ว
Okay.
Good girl.
อร่อยไหมนั่นน่ะทำไมต้องทำหน้าเปรี้ยวขนาดนั้นนะ
ทำหน้าอร่อยไง
แล้วมันดีไหมนั่นน่ะ
ได้ยินไหมว่าเขาทำหน้าอร่อย
มันทรมานเปล่า
ทรมานอ่ะ
<laughs>
ไม่ทรมาน
ไม่ทรมานเหรอ
มา กายถูเข้าไฟเลยอ่ะ
เหรอ
โอ้โหสูงมาก
อ่ะนะเริ่มเลยเริ่มเลย
โอ้โหเว้ย
ตักเข้ามาในนี้ตักอันเนี้ยลองนะตักฟืบ
ตากให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ปุ๊บปุ๊บอ่ะนี่ไงฟืบอย่างเงี้ยกายทำได้ไหม ลองไหม
ว่าจะมือได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เจ็บ
โอเค โอเค ถือตรงนี้นะ เป็นไอติมหนึ่งลูกเลย
เจ็บ
ขนาดนั้นเลยเหรอกาย
กายลองดูในนี้นะกายหาเม็ดนะ แล้วกายตักเม็ดออกมา หยิบเม็ดออกมา นี่ หาเม็ดให้หมดใส่ถ้วยนี้ อย่างนั้นเลย เย้ โอเค ปิดฝา
เบ็ดว่าเขานี้ตักอยู่ ไปแล้ว
อุ้ยแน่นจริงด้วย คราวนี้
อืม โอ้โห
คราวนี้
รอกล้องเป็นด้วย
ใช่ คราวนี้ เทใส่ไอติมอันแรกของเรา
โอ้โหนี่ได้แค่นี้เป็นไอติมแล้วเหรอโอ้โหนี่คือไอติมที่เรา
ใช่ ไอติม
จะทำกันวันนี้เหรอ
หนึ่งรสชาติแรก Oh my god she's so good พ่อโหเจ๋งไปเลย
อืม
โอเค หัวใจที่หนึ่งเสร็จแล้วทำอันต่อไป
โอ้โหแก้วก็สวยที่สุดเลย
อร่อยไหม น้ำผลไม้ของเรา อร่อยไหม
ก็มีเม็ดอยู่นะ
อ๋อมีเม็ดอยู่แล้ว สตรอเบอรี่ โอเค แกะใบไว้ในนี้ แกะใบให้หมด โอเค ล้างแล้วใส่เข้ามาในนี้
อังโคขอช่วยได้ไหม
ได้ไหม
แต่
ให้ช่วยอะไรบอกเลย บอกอังโก้ช่วย
ก็คือช่วยบลูเบอรี่
โอเค โอ้
โอเค น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำนิดนึง ปั่นด้วยกันเลยใช่ไหม
ใช่
ปั่นด้วยกันแล้วมันกลายเป็นน้ำอะไรอ่ะ
น้ำกล้วย
น้ำกล้วย อืม
คราวนี้ปั่น
ปั่นอย่างนี้เลย
นี้กายปั่นเองเลย
เออ ได้
โอเค เย้ตบมือตบมือ
คราวนี้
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 เฮ้
เดี๋ยวก่อนชิมก่อน ตัวเองนั่นแหละ บอกด้วย
ฮะกินอะไรอ่ะ ไหนขอชิมบ้างดิ
เป็นไง ดีไหม
นั่น
เดี๋ยวก็บด
เดี๋ยวก็หมด
ขอชิมอีกนิดนึงดิ
ให้ชิมอีกปะ
ไม่ให้ชิมแล้ว
หอมทีนึงได้ไหม รักกันเปล่า
อ่ะ โอ้ย อ่ะ
ช้าจัง
โย
ชิบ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 อืม
คราวนี้
คราวนี้
เฮ
เฮ
เท
้
โอ้ อึ๊บคราวนี้อันต่อไปเรากายจะ คั้นส้ม
คั้นส้ม ต้องแกะสติ๊กเกอร์ก่อน
โอเคค่ะ
พอแล้วเหรอ
นะ
ฮะ
แล้วเหรอ
โอเคพอแล้วพอแล้วอ่ะบีบลง
พอแล้วเหรอ ชึบ โอ้โห
นี่เฮ้ยน้ำส้มใครอ่ะ
ชึบอีกทีนึงดึงออกมาแล้วก็ปื๊ดอีกทีนึง
เจือจางมากเดี๋ยวทำอีกลูกนึง เสียงอะไรเธอถามดิ
เธอเสียงอะไร
อยู่ปาร์ตี้
อังโคตด
เออ
เทไหม
เขาหั่นช่วยหั่นมะม่วงให้แล้ว
โอ้โหมะม่วงดูดีจังกาย
เดี๋ยวใส่น้ำผึ้งนิดนึงดีกว่าไม่ใส่เข้าไปในนี้
อันไหนบ้างอ่ะ จะกินได้เมื่อไหร่เนี่ยเราใส่ในตู้เย็นแล้วมันต้องรอนานป่ะ
รอนาน
รอนานเหรอ
เราต้องเล่นน้ำรอนาน
ต้องเล่นน้ำรอด้วย
ใช่
เหรอ
ใกล้เปิดเองแล้ว อ้าวเฮ้ย
อะไร
ที่เสียมาชี้สีเยลโล่หายไปไหน
ที่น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 ี่
ที่ซีอ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
ที่เสียบไม้ yellow
เนี่ย
มาขอชิมหน่อย
ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้อร่อยวะ
กายชิมนิดหน่อยแล้วมัน เปรี้ยวๆนิดหน่อยหน่อยอ่ะ
อืมเปรี้ยว
อืม
มะม่วงเป็นอย่างนี้
แล้วต้องเติมอะไรป่ะหรือว่าโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
อ่า
นี่
อ่า
ไม่มีฝาเนี่ย
ๆใช่ไม่แม่บอกว่าให้เสียบ ไม้ก็ได้ โอ้โห มะม่วง
ทำไมดังไปเหรอ
บางใบ
อ๋อเหรอ
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องไม่ได้
อืมอืม อืม เออว่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวของพ่อ
ไหนกายลองอธิบายสิแต่ละอันมันคืออะไรบ้างจำได้ปะเนี่ย
อ่ะมีอะไรบ้างบอกดิบอกกล้องหน่อย
น้ำถั่วแบบน้ำแตงโมแล้วก็น้ำบะดี้แล้วก็ น้ำส้ม
แล้วก็
แล้วก็น้ำ <laughs> มะม่วง
โอ้ยจำได้เก่งมากเลยแล้วกายคิดว่าอันไหนอร่อยสุดคะ
คิดว่าแตงโมน่าจะอร่อยสุด
สตรอเบอรี่ใช่ไหมอ๋อเอาแตงโมเหรอ
อันนี้ชุดแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ด้วยไงใช่ไหมที่เหลืออีกนิดนึง
อืม
เดี๋ยวเราจะผสม
โอ้ของเล่นเยอะจังเลยเนาะ
กายนี่
สตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก
เนี่ยเทในนี้เทในนี้ใช่แล้ว อ๋อพี่คัน
ก็นี่ไงที่ขัน
อ๋อขอโทษ นี่
คราวนี้ใครมา ไทยนันเท
Show me, show me, show me, show me. Is that your ice cream?
มีไอติมอะไรบ้างบอกกันได้ดิ
Mango and
Orange
orange and
Watermelon
strawberry.
อะไรเมลอนนะอะไรเมลอนนะ
Yay!
Water
Watermelon.
This is watermelon. This is
Oh yes.
ช่องแข็งค่ะ
โอเค
โอเคหนึ่งตักตั้มไม่ขวด อ่ะทำยังไงต้องไปเปิดช่องแข็งก่อน Yes. โอเค
ไม่ไกลเอาไอ้
อ๋อไม้เข้า
ชีวิตไปจุ๊บจีบจีบ
อ๋อไม้เข้าไม่ได้
โอ้โหน่ากินมากเลยเนี่ย
จีบ
เราต้องรอนานเท่าไหร่อะกาย
50 ปี
ฮะ
50 ปี
50 ปี
อันนี้ไม่ได้
30 ปีถึงจะได้กินเหรอ
อันนี้ไม่ได้
พรุ่งนี้เช้าเราจะกินได้
เหรอ
ถ้าเราตื่นมาเราถึงจะกินได้
อ๋อ
ไหนลองดูโอเคเอานี่แทน
จีบก็ต้องกิน
อุ๊บ
เสร็จแล้วไฮไฟ
เอ
อุ้ย
โอ้ย เย้
เย้ ถ่ายชุดว่ายน้ำตัวเองกว่า
อันนี้ชุดว่ายน้ำใหม่เหรอไหนดูซิมีหมวกว่ายน้ำด้วย
จะใส่อันใหม่ กายจะใส่อันใหม่เลยเหรอ
หนูเป็นเรื่องนะขอนะคะบ๊ายบาย
บายบาย ไหนดูเชฟ พร้อมเล่นน้ำแล้วเหรอ ไหนขอดูหน่อยขอดูชุดใหม่หน่อยดึงลงมานิดนึง โอเคพร้อมเล่นน้ำไหมโอเค บาย เบาๆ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 เดี๋ยวเอาเข้าลงด้วย
ดำน้ำได้ไหม
ดำน้ำได้ไหมให้5 วิ ให้5 วิแต่ต้องดำตรงนี้ นะตรงตื้นๆโอเคลองดูหนึ่งโอ้โห เชื่อฟังทุกอย่างเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหตีขาไปไกลมากเลยเนี่ย โอ้โห ระวังแข่งชนะเขานะ ฮะ ไปกินด้วยกันนะไปกินด้วยกัน
ใส่แว่นกันแป๊บนึง
ใส่แว่นดิ กายก้มหากล้องหน่อยโชว์แว่นให้กล้องหน่อย ก้มดูหน่อยนี่เท่บ้าใส่แว่นผิดด้าน เอามาแบ่งหน่อย เอานี้ดีกว่า
เอา
ไม่เล่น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 
อังข้อร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
ทำยังไงนะ แกะ อุ้ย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 
โอ้ยด้วยจ้า
อ่ะต่อต่อต่ออันที่สอง อืม ใช่ใช่ใช่
ต้องบีบจากข้างหลังออกมา
อ่ะอ่ะ
โอ้ย
ยิ้มด้วยตุ้ยอ่ะอันต่อไป หนึ่งสองสามแกะผักเอง ว้าย
ต่อไปอันนี้มั้ง
รสมะม่วงอันนี้รสมะม่วง
อาจจะ
โอเคได้หัวใจสี่ดวงมีของใครบ้างในเนี้ย
โบเจนแดดกาย เยโกะ
เอา uncle อ่ะ
ไม่มี
นี่ไง
ก็นี่ไง
ให้ uncle หมดเลยเหรอเนี่ย โอเคแกะเลยไหนดูซิแกะแล้วมันเป็นยังไง
ถามมันก็สิช่วยกันกายลองดึงดิ
หนึ่งสอง
สองสาม อุ้ยมันแอบ อ๋อมันต้องปึ๊บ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 
เด็บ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 
จะออกไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไปนะถึง
มันเริ่มได้อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เย้
พี่โลโก
ทำไมเป็นงั้นนะ
ทำพัง
เดี๋ยว uncle ทำให้
เจอ
เฮ้ย อ้าว
อุ้ย
โอ้โหอร่อยไหมล่ะ กายถามมังโคดีอร่อยไหม
อร่อยไหมนั่นอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยจริงป่ะ
อร่อยจริงดิ
นี่ไงไอเต็มลูกหัวใจ
กายกินไหมอ่ะ ไหนกายลองกินอันหนึ่งดิ
กินแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยจะเอาไปไหนคะ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ใช่
อร่อยเนี่ย